I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมนายติปนะกับเกม Mutant Fighting Cup 2 ศึกสัตว์กลายพันธุ์กันในตอนที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับในครั้งที่แล้วนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเราได้ทำการอัปเกรดอันนี้เลยครับผมเป็นกรงเล็บนะครับ skill ก็คือโจมตีแล้วก็ติด stun นั่นเองครับผมมาหลังจากที่ลองเล่นดู skill นี้ก็พอใช้ได้นะครับและสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแอบไปเก็บยีนมาเรียบร้อยนะครับมาเราจะมาทำการอัปเกรดก่อนที่จะเริ่มเล่นนั่นเองครับผมสำหรับคราวนี้เราขออัปเกรดเป็นส่วนหัวนะครับนี่เลยครับผมหัวกระดูกเพลิงน้ำแข็งนะครับ โคตรเท่ครับผมส่วน skill ก็คือการฮิวเลือดนะครับ 30% ของพลังชีวิตนั่นเองครับผมเฮ้ยก็น่าสนใจอยู่นะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็กลายพันธุ์เลยครับผมจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ยเอาละ <laughs> หัวเบลเลอร์เธอ <laughs> นี่เลยครับอย่างเท่ครับผมไหนดูสิโอ้โหคราวนี้ก็เลยปลดล็อกส่วนอื่นนะครับเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะอันนี้ก็คือหัวแพนด้าไฟฟ้านะครับ <laughs> สงสัยต้องเก็บยีนะครับเดี๋ยวต้องอัปเกรดกันแน่นอนครับผมเอาละเจ้าหัวเพลิงน้ำแข็งพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับเจ้านายพร้อมก็ลุยกันสิครับผมโอ้โหเจอบอสแมลงขี้เถ้าภูเขาไฟนะครับศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม เอาละตัวเหม็น <laughs> ขี้เถ้าภูเขาไฟนะครับโอ้โหคราวนี้เราชื่อว่าตัวเหม็นสติเลโต้นะครับเฮ้ยโอ้โหเริ่มมาเพิ่มพลังโจมตีครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆเอาละครับกระโดดเตะสองเท้านี่ด้วยความรุนแรง47 45ทำยังไงเอ่ย โจมตีมาครับ23เหรอมีการฮิวเลือดครับผมไม่เป็นไรเราทำการกัดแล้วก็ฮิวนะครับ นี่เน่เลือดเต็มครับผมไม่กลัวแกอยู่แล้วเอาละทีนี้มันโอ้โหสะท้อน damage ครับผมเฮ้ย skill นี้ไว้ก่อนแล้วกันเอาละครับกัดอย่างรุนแรงครับผม74โอ้โหเจ้าขี้เถ้าแกก็จะตายไปขี้เถ้าแล้วสินะ <laughs> โอ้โหเป็นฮิว40ครับผมไม่ต้องห่วงฉันกระโดดเตะได้รุนแรงมากที่สุดอีเกือบตายครับผมเป็นยังไงล่ะสะท้อน damage ครับสะท้อน damage แรงเหมือนกันครับผมโอ้โหทีนี้แหละ มีการฟื้นเลือดครับไม่เป็นไรเฮ้ยนี่แหละกระโดดเตะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี <laughs> เกือบตายครับผมท่านี้นี่แบบรุนแรงที่สุดครับโอ้โหโดนกัดครับผมไม่เท่าไรหรอกไหนลอง skill ใหม่สิ นี่ครับทำการฮิวเลือดโอ้โห ฮิวโคตรแรงครับทีนี้แหละไม่กลัวอะไรทั้งนั้น28แล้วจ้ะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ทีนี้แหละ ขอกัดแล้วก็ฮิวครับผมตายครับผมกลายเป็นขี้เถ้า <laughs> ได้รับกุญแจแล้ว เปิดกล่องไหนดีเอ่ยกล่องขวาแล้วกัน ไหนดูสิเฮ้ยโอ้โหอุ้งมือกระดูกครับผมไหนดูสิโอ้โหเมื่อกี้ปลดล็อกครับ <laughs> นี่เลยครับโอ้โหเพิ่มค่าพลังโจมตี6นะครับไหนลองกลายพันธุ์ดูสิ กลายพันธุ์เลยครับผม มาจะเป็นยังไงเอ่ยนี่เลยโอ้โห อุ้งมือโคตรเล็กครับผม คราวนี้ก็เลยปลดล็อกอุ้งมือใหม่นะอุ้งมือแข็งแกร่งครับผมอุ้งมือแข็งแกร่งเตะขาหน้าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะทำให้ศัตรูติดมึนงงด้วยโอ้โหสุดยอดสำหรับ skill ที่เราปลดล็อกเรียบร้อยนะไม่ว่าจะกลายร่างเป็นแบบไหนก็ยังสามารถใช้ได้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับผมเอาละครับคราวนี้ขอกลายพันธุ์เป็นอุ้งมือหมีนะ กลายพันธุ์เลยโอ้โหน่าตื่นเต้นครับผม นี่เลยครับ โคตรน่ารักเลยโอ้โหมืออะไรวะเนี่ยปลดล็อกด่านต่อไปนะคราวนี้จะเจอกับศัตรูแบบไหนเอ่ยโอ้โหกอริลลาดุร้ายคราวนี้ต้องสู้กับลิงครับ <laughs> จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมนี่เลยตัวพ่นไฟครับไอแบน กอริลลาดุร้ายนะ <laughs> หน้าตาแกนี่แบบตลกเหลือเกินเริ่มต้นด้วยไฟแล้วครับโอ้โหเริ่มมาก็ทำการกรงเล็บติด stun ครับผมแต่ว่าไม่ใช่ skill ใหม่นะโอ้โห skill มาเพียบครับผมสะท้อน damage หน่อยสิ นี่เลยครับกล้าโจมตีมาหรือเปล่าล่ะนี่ครับผมโอ้ สะท้อนอย่างรุนแรงครับทีนี้แหละโจมตีแล้วก็ติด stun ครับผม ตายซะเถอะนี่60เป็นยังไงล่ะโคตรขี้โกง <laughs> เรียบร้อยตายชั้นอีกแล้วสินะ นี่ครับผมเพิ่มเกราะแล้วก็ติด stun อีกแล้ว <laughs> แกนี่แทบไม่ได้ขยับตัวเลยสินะเจ้าลิงจ๋อ เพิ่มพลังโจมตีขั้นสุดยอดครับนี่เลยครับเป็นยังไงเอ่ยโจมตีมา14ครับสะท้อนไป10เฮ้ยโอ้โหมีการติด stun เป็นกอริลลานี่คิดจะกัดฉันเหรอ เอาละครับขอทำการรี skill โอ้โห กัดแล้วก็พ่นพิษครับผม นี่แน่เกือบตายเจอพิษหน่อย <laughs> กอริลลาสิ้นใจ <laughs> มาเลยครับโอ้โหกอริลลาติดอาวุธ <laughs> จะขี้โกงไปไหนวะเนี่ยโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผมเจอกันหน่อยเพื่อนตัวพ่นไฟ <laughs> โอ้โหทำไมมัน ตัวมันแหลมอะไรขนาดนี้วะเนี่ยสังเกตที่มือนะอย่างกับไซบอร์กครับผมเฮ้ยนี่แหละ skill ใหม่ที่เราพูดถึงนะ skill ของกรงเล็บครั้งที่แล้วนะมาทำการต่อยเล็บนี่โอ้โห โคตรรุนแรง <laughs> ติด stun ด้วยเฮ้ยนี่มัน skill อุ้งหมีครับมาเลยครับผมดูความรุนแรงนี่รุนแรง <laughs> รุนแรงมากๆติด stun กันรัวๆแล้วทีนี้นี่แน่เกือบตายครับผมกอริลล่าบอกว่าให้กูโจมตีบ้างเถอะไม่เอาครับผมโจมตี <laughs> นี่ครับเหลือเลือด5ครับผมแค่เตะแกก็ตายแล้ว สะกิดนิดนึง70 <laughs> ตายอย่างง่ายดายครับผมเอาละจิ้งจกหุ่นนะชื่ออะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเบื่อผึ้งที่มันบินรอบตัวนะมาอัปเกรดอันนี้ครับผมฟองป้องกันนะเอฟเฟกต์พลังป้องกันเพิ่มขึ้น45นาทีเป็นเวลา3ตาครับผมโอ้โห คราวนี้แหละถึกแน่นอนครับผมกลายพันธุ์เลยสิโอ้โหจะเป็นยังไงเอ่ยคราวนี้ มี barrier ด้วยครับผม นี่เลยครับ เปิดชิ้นส่วนใหม่นะจันเต็มดวงไว้ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าตรงนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วนะมา defense ครับผม โอ้โหพลังป้องกัน4ครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก40กลายพันธุ์กันรัวๆครับผมทีนี้ มาแล้วครับ โอ้โห สังเกตที่ตัวนะแหมเป็นเกราะหินกันเลยทีเดียว ไหนดูสิปลดล็อกอะไรใหม่ๆนะนี่เลยครับ โอ้โหเหล็กแหลมครับผม เอฟเฟกต์สะท้อนความเสียหายนะโอ้โห สูงสุด 130% ครับผม 3 ตาเลยเหรอ เดี๋ยวขอไปเก็บยีนก่อนครับ มารับรองว่าเจอกันแน่นอนครับผม มาแล้วครับคราวนี้เราแบบว่าอัปเกรดมาเรียบร้อยครับ โอ้โหจิ้งจอกคุณ แกตายแน่นอน ป้องกันปะทะนับชื่อเลย โอ้โห ดูหางสิครับ น่ากลัวเหลือเกินนะแกนี่ ตรงหัวนี่แบบว่า โอ้โห อย่างกับขี้ปลาครับผม มาขอข่วนหัวแกหน่อย นี่แน่ตบเกียร์71ครับผม โอ้โห กระโดดเตะ อุ้ย มีการกระโดดเตะติดพิษด้วย กรงเล็บอะไรของแกวะเนี่ย เอาละครับ ขอชัดโจมตีรุนแรงหน่อย อุ้ย มีการหลบ โอ้โห ไม่เป็นไรมา ทีนี้เราก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ เอาละ ของจริงมันต่อจากนี้แหละพวก ขอทำการฮิวก่อนนะ ฮิวสุดยอด 124 นี่แน่ 36 เบาเหลือเกินนะแกนี่ เอาละครับ เปลี่ยน skill ครับผม เฮ้ย กระโดดเตะสักหน่อย นี่แน่ โอ้โห 106 เลย <laughs> สุดโอ้ย โจมตี critical 36 ครับ ทีนี้แหละ ขอกัดกระชากลำไส้ 96 ครับผม มีการฮิว 41 ครับ ไม่ค่อยเท่าไรหรอก นี่ครับผม กัดครับ นี่เลย โอ้โห ติดพิษด้วยนะ โอ้โห มีการฮิว 21 แต่พิษชั้น 22 แรงกว่า 1 29 ลาโลกเถอะแก ฝากบอกลาพ่อแม่แกด้วยนะ แอะ ตาย <laughs> หูตกเลยครับผม มาแล้วครับ ลูกผสมแอฟริกันครับ โอ้โห คราวนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม มาแล้วครับ ป้องกันปะทะ เจอกับลูกผสม โอ้โห เนื้อตัวแกนี่แบบว่าริ้วรอยเยอะไปไหนนะ หัดใช้ครีมบ้างนะแกนี่ เริ่มมาก็ต้องทำการ พลังป้องกันเป็นสิ่งสำคัญครับผม นี่เลยครับ แหมดูตัวเรานี่แบบหนานะ ค่อนข้างจะหนาครับผม โอ้ย โดนพิษ บังอาจใช้พิษใช่ไหม ขอใช้พิษคืนครับผม เอาคืนไปนี่ครับ โดนพิษมาโดนพิษกลับไม่โกงครับผม 37เหรอ นี่มีการสะท้อน damage ครับผม ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก โอ้โห 18 ครับ เอาละ โจมตี ติด stun 64 ครับ โอ้ยมึนงงไปสิ เฮ้ย รู้สึกว่าเริ่มจะสู้ยากครับ เฮ้ย นี่ครับผม พลังป้องกันขั้นสุดยอด โจมตีไม่เข้าแน่นอนครับผม มาสิครับ ไม่กลัวแกหรอก นี่เน่โดนแค่10 บล็อกไป 29 ครับ เฮ้ย คราวนี้แหละ กระโดด2เท้า ครับผม โอ้โห รุนแรงมาก นี่ครับ 41 ตอนนี้ก็เหลือเลือดแค่ 115 ครับ โอ้โห ฮิว 35 เลยเหรอ ไม่เป็นไรครับผม ขอสะท้อน damage หน่อยละกัน เอาละครับ เป็นยังไงเอ่ย ทีนี้แหละ แกเอ๋ย อุ๊ย 24 โอ้โห ทำไมเลือดมันเริ่มเยอะขึ้นครับ เฮ้ยมีการติด stun รู้สึกว่าเริ่มสู้ยากขึ้นนะครับพวกนี้มันเริ่มไม่ธรรมดาครับผมโอ้โหมีการ critical นะครับนี่ critical แล้วเหรอ13เนี่ย <laughs> เหมือนจะแรงนะมาทำการกัดแล้วก็ฮิวขอกินเนื้อแกหน่อยนี่เนื้อลิงครับขอเปลี่ยน skill หน่อยนะมา เปลี่ยน skill โอ้โหเอาอะไรดีเอ่ยนี่เลยครับกัดแล้วก็เสียเลือด <laughs> แรงมากครับผม ติดพิษตายแหละนี่แน่เจ้าลิงจ๋อโอ้โหคราวนี้สู้ยากครับเฮ้ยเป็นเลเวล10แล้วเรียบร้อยครับผมไหนลองกลับไปที่ห้องแลบหน่อยสิเฮ้ยอันนี้แหละที่รอคอย <laughs> อะไรวะเนี่ยฟันปิรันย่าครับผมโจมตีแรงขึ้น20นะครับ critical 2% ครับผมหน้าตานี่แบบโคตรดุร้ายนะครับอยากได้มากครับผมและอันนี้ล่ะ รู้สึกจะเป็นเหมือนกิ้งก่านะครับกัดรวดเร็วครับผมโจมตี12นะครับ critical 2% เฮ้ยอันนี้มี skill ด้วยกัดอย่างรวดเร็ว4ทีนะครับ <laughs> ขอ up เป็นอันนี้แล้วกันครับผมมากลายพันธุ์เป็นกิ้งก่าครับนี่เลยเจ้าหมากลายพันธุ์ โอ้โห หมาหน้ามังกรเลยครับผมมีการแลบลิ้นด้วย <laughs> โอ้โหน่ารักจริงครับผมโอเคเจอบอสครับผมกอริลล่าไซเบอร์นะครับโอ้โหคราวนี้นี่แบบว่าเป็นไซบอร์กนะจะเก่งแค่ไหนรับชมกันเลยครับผมมาแล้วครับส่องแสงตั๊กแตนนะ <laughs> โอ้โหดูหลังเลยครับ แหลมคมครับผมเริ่มมาก็โอ้โหกระโดดเตะติดพิษครับนี่เริ่มมาโคตรขี้โกงครับไม่เป็นไรฉันก็โกงได้ ตบเกียนติด stun <laughs> เป็นยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหติดพิษ17ครับไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเอาละ ฮิวเอ้ยไม่ใช่ป้องกันแบบสุดยอดครับนี่เลยโจมตีไม่ค่อยเข้าครับผมโอ้โหคราวนี้แหละกัดแล้วก็ฮิวนะครับ เลือดเราห่างกันเยอะ มีการหลบได้นะครับโอ้โหกัดแล้วก็ critical ครับผมมาควรนะครับไม่เจอท่านี้มานานแล้วโอ้โหหลบได้อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยทำไมโหดครับ ติดมึนงงอีกแล้ว มันเพิ่มพลังโจมตีครับผม คราวนี้แหละเฮ้ยนี่แหละครับตบเกียนติด stun โอ้โห ขั้นสุดยอดครับผมป้องกันแบบรุนแรงครับมาเลยตีไม่ค่อยเข้า เอาละโจมตีมาสิครับอ้าวมันฮิวเหรอนี่ครับควรกระชากเกตโอ้ยโอ้ย critical พอดี <laughs> ชนะเป็นแบบใสๆนะครับโอ้โห เปิดกล่องตรงกลางนี่เลยครับทำให้ศัตรูติดพิษเป็นเวลา3ตาครับผมแหมก็เรียกได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้นี่แบบดุเดือดมากนะครับโอ้ยครับก็สำหรับใน Mutant Fighting Cup ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ